สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone 14 นะครับ เป็นราคาสำหรับเดือนใหม่เดือนกรกฎาคมนะครับ ซึ่ง iPhone รุ่นนี้เริ่มต้นเดือนก็มีการลดราคาให้น่าสนใจนะครับ คลิปนี้ก็เลยนำราคาใหม่ล่าสุดโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดมาแบ่งปันนะครับให้กับท่านใดที่อยากจะซื้อ iPhone 14 รวมถึงคนที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าจะซื้อเป็น iPhone รุ่นไหนดี เดี๋ยวลองมาดูราคาดูโปรโมชั่นของ iPhone รุ่นนี้กันนะครับว่าน่าสนใจไหม ตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ iPhone 14 นั้นเป็น iPhone ที่ต้องบอกว่ายังคุ้มแล้วก็น่าซื้อนะครับในปี 2025 รวมถึงในปีหน้า 2026 ด้วย แต่ว่าตอนนี้อาจจะมีขายค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้ต้องรีบกดสั่งซื้อนะครับ เพราะว่าอีกไม่นานจะไม่สามารถหาซื้อได้แล้วสำหรับ iPhone 14 รุ่นนี้ ในเรื่องของสเปคนะครับต้องบอกว่า iPhone 14 ยังใช้งานได้ดีทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าท่านจะซื้อไปใช้งานทั่วไปนะครับ การเล่นเกมดูหนัง หรือว่าถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ เหมาะกับคนที่จะนำไปถ่ายคอนเทนต์ต่างๆนะครับ iPhone รุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างอย่างแน่นอนนะครับ เมื่อเทียบกับราคาแล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยทีเดียวนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูโปร 77 นะครับเดี๋ยวในคลิปวันนี้เรามาดูราคาสำหรับเดือนใหม่ ซึ่งมีการปรับราคาทั้งการซื้อแบบติดโปรแล้วก็ซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ ซึ่งการซื้อแบบไหนน่าสนใจที่สุด เดี๋ยวในคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับ เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 14 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 3 กรกฎาคมปี 2025 นะครับ มีราคาจากหลายร้านเลย มาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกันนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านนี้ขายโดยทาง Apple โดยตรง ซึ่งก็จะเป็นร้าน LazMall นะครับ ถ้าเราสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอน ซื้อไปแล้วเครื่องมีปัญหานะครับ ไม่พอใจในสินค้าสามารถเปลี่ยนคืนได้ฟรีภายใน 30 วันนะครับ หรือว่าซื้อไปแล้วใช้เกิน 30 วัน เครื่องมีปัญหาก็สามารถส่งซ่อมส่งเคลมได้ที่ศูนย์ Apple ทั่วประเทศนะครับ จากราคาปกติ 32,900 ลดราคาพิเศษเหลือ 17,590 บาท ราคานี้จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นโปรโมชั่น 77 นะครับ หรือว่าบางช่วงก็จะมีเป็นโปรลาดแฟตช่วยเปย์นะครับ ราคาก็จะเหลือประมาณ 15,990 หรือว่า 16,990 ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับช่วงโปรโมชั่นของแต่ละวัน ซึ่งวิธีการจ่ายเงินนะครับก็เลือกได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ การจ่ายผ่านบัตรเครดิตจ่ายผ่าน mobile banking หรือว่าอยากจะผ่อนได้สูงสุด 20 เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 179 บาทต่อเดือนเท่านั้น ซึ่งการผ่อนถึงแม้ว่าเราจะไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีบัตรผ่อนสินค้า เราก็สามารถเลือกผ่อนกับ Lazada ได้นะครับ วิธีการง่ายๆสำหรับการผ่อนนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ไปเลือกสีเลือกความจุ แล้วก็ไปในขั้นตอนของการจ่ายเงินนะครับ เราก็ไปเลือกว่าเราจะผ่อนแบบไหนผ่อนกี่เดือนนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสะดวกที่จะผ่อนกี่เดือน ผ่อนกี่บาทนะครับ แนะนำลองกดเข้าไปดูกันก่อน มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี อีกร้านหนึ่งนะครับสำหรับ iPhone 14 นะครับก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 32,900 ลดราคาเหลือ 17,900 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 6 สีความจุมี 3 ความจุ แต่ว่าก็จะหมดเป็นบางสีบางความจุนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีการเติมสินค้าเข้ามาให้นะครับ ท่านสนใจสีอะไรอยากจะซื้อความจุเท่าไหร่ ลองกดเข้าไปดูกันก่อน วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้ จ่ายผ่าน mobile banking ได้ สะดวกแบบไหนก็เลือกได้ในขั้นตอนของการจ่ายเงิน สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 14 นะครับจากทางด้านแอป Lazada มีขาย 2 ร้านเท่านั้นก็คือร้านจากทาง Apple แล้วก็ร้านของ iStudio นะครับชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูส่วนลดก่อนได้นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าอยากจะลองดูคูปอง อยากจะดูรายละเอียดต่างๆ ก็กดเข้าไปดูกันก่อนได้ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างสำหรับ iPhone 14 นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์จากราคาปกติ 32,900 ลดราคาเหลือ 17,900 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 6 สีความจุมี 3 ความจุ แต่ว่าตอนนี้สินค้าอาจจะหมดเป็นบางสีบางความจุ แนะนำลองกดเข้าไปดูกันก่อนได้นะครับสินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี อีกร้านหนึ่งสำหรับแอป Shopee นะครับ iPhone 14 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple นะครับตอนนี้สินค้าอาจจะหมดชั่วคราวนะครับในเรื่องของราคาก็เลยขึ้นมาอยู่ที่ 31,800 แต่ว่าถ้ามีสินค้าราคาจะลดลงไปเหลือเพียง 17,900 นะครับท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อก็ลองกดเข้าไปดูกันก่อนได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับไปดูราคากันต่อที่ทางด้านร้านจาก Banana กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 14 ล่าสุดขายอยู่ที่ 17,900 นะครับก็จะมีคูปองส่วนลดอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับใครอยากจะซื้อก็ไปหาซื้อกันได้ ปิดท้ายกันที่ร้านจาก Studio 7 หรือว่า Studio 7 นะครับซึ่งร้านนี้ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้า iPhone 14 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ขายอยู่ที่ 17,900 บาทนะครับท่านไหนอยากจะซื้อก็ไปหาซื้อได้เช่นเดียวกัน นี่เป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรใหม่ล่าสุดทั้งหมดนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 14 ชอบราคาจากร้านไหนก็สั่งซื้อกันได้ ถ้าเป็นของ Lazada แล้วก็ Shopee นะครับลิงก์จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับเป็นโปรโมชั่นใหม่สำหรับเดือนกรกฎาคมจากทั้ง 3 ค่ายมือถือ มาดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าซื้อที่สุดสำหรับ iPhone 14 รุ่นนี้นะครับเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 14 เครื่องเปล่ายังขายอยู่ที่ 32,900 โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับสำหรับลูกค้า dtac อายุการใช้งาน 90 วันนะครับซื้อได้ที่ราคา 13,300 ลูกค้าอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไป ราคา 13,300 เหมือนกัน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน แล้วก็เปิดเบอร์ใหม่ราคา 13,300 นะครับส่วนคนที่อยากจะได้ราคาพิเศษหรือว่าส่วนลดพิเศษก็จะมีให้ 2 แบบนะครับสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมจะมีส่วนลดเพิ่มให้อีกประมาณ 1,500 ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ 11,800 บาทสำหรับคนที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่ใช้ dtac มานานนะครับก็จะมีส่วนลดพิเศษให้อีก 2,000 บาทนะครับท่านสามารถไปสอบถามส่วนลดตรงนี้ได้ที่ศูนย์ dtac นะครับถ้าท่านใช้ dtac มานานรับส่วนลดเพิ่มอีก 2,000 นะครับราคาก็จะเหลือเพียง 11,300 บาทเท่านั้นโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับก็จะมีให้เลือกประมาณ 2 แพ็กเกจนะครับก็จะเป็นแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 899 ซื้อได้ที่ราคา 13,300 ถ้าเป็นลูกค้าของ dtac แล้วก็รับส่วนลดก็จะเหลือ 11,300 บาทนะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร 599 ราคา 14,800 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับทั้ง 2 โปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop หรือว่าศูนย์ True dtac 5G ทุกสาขานะครับส่วนค่ายที่ 2สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 14 นะครับราคาพิเศษซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียง 12,000 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีส่วนลดให้เหมือนกันกับทางด้าน dtac ก็คือถ้าใช้ True มานานจะมีส่วนลดเพิ่มให้อีก 2,000 นะครับราคาก็จะเหลือเพียง 10,000 บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกหลายแบบหลายราคา เริ่มกันที่แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันนะครับซื้อได้ที่ราคา 13,300 บาท เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 899 นะครับถ้าเป็นโปร 599 ราคา 14,800 โปร 399 นะครับราคา 17,300 ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่ราคา 13,300 บาทนะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 899 นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 15 เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคา 12,000 บาท ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 12,000 บาท เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร 899 ราคา 13,300 แล้วก็โปร 899 อีกโปรหนึ่งราคา 13,500 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา 12,900 นะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 999 บาทต่อเดือนขึ้นไป ถ้าเป็นโปร 799 ราคา 14,900 เครื่องเปล่าราคาพิเศษลดเหลือ 17,900 บาทนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 14 ซื้อได้ที่ราคา 13,200 นะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้าของ AIS นะครับส่วนถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดก็ให้ทำเรื่องย้ายค่ายเบอร์เดิมลดเพิ่มอีก 1,000 ราคาจะเหลือ 12,200 มีให้เลือกทั้งหมด 6 สีความจุมี 3 ความจุนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 14 นะครับเป็นราคาสำหรับเดือนใหม่เดือนกรกฎาคมชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ